โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ช่อง NEW TH นะครับวันนี้เราก็จะมาทำสูตรสุ่มผลนะครับผมก็คือสูตร ผมไม่ได้จากน้องคนนี้มานะครับก็คือเป็นสูตร เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนแป๊บนึงนะครับโอเคนะครับก็คือสูตรนี้เลยนะครับก็คือ1พิมพ์สาธุ99 2สุ่มนะครับผมทำผมตอนนั้นผมทำแล้วได้ผลเงานะแล้วเราทำอีกเราจะได้ผลอะไรเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับเราจะไปทำสูตรกันเลยนะครับ โอเคไปเลย ฮะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นผมไหมตัวลอยได้อะ อย่างว่ามันก็เป็นบนแสงแล้วผลบิน ความเร็วนี่เร็วนะเนี่ย แต่เร็วไม่ใช่ผลประตูครับ มาแล้ว ตอนแรกให้เราพิมพ์ว่าสาธุ99ใช่ไหม นี่เลยครับ พิมพ์ก่อนนะครับ แล้วใครตีผมวะ โอ้ตาย โอเคให้เขาปล่อยไปแล้วกันครับตอนแรกให้เราพิมพ์สาธุ99ใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปลองก่อนนะครับว่าจะได้ผลอะไรครั้งนั้นได้ผลเงาครั้งนี้ได้ผลอะไรไปดูก่อน โอเคให้เราพิมพ์คำว่า สาธุ99ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราพิมพ์แล้วนะครับก็คือนี่ในแชทนะครับผมพิมพ์สาธุ99เลยมาดูกันว่าจะได้ผลอะไรนะครับ1 2 3เฮ้ย เฮ้ย what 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 อะไรเนี่ย ลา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 อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ลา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 เฮ้ยเอาผลหาย เอาทุกคนผมว่าจะกินอยู่ผลเพชรเลยนะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยผมทำร่วงได้ไง ผมทำร่วงได้ไงครับ ผมทำร่วงได้ไง เฮ้ย ว่าจะกินอยู่ในครั้งไม่มีผลเพชรเลยอะ เนี่ยครับเนี่ยในครั้งไม่มีผลเพชร เนี่ยครับอันนี้ผลน้ำแข็งนะครับอันนี้ผลน้ำแข็งนะครับเนี่ย ในครั้งไม่มีผลเพชรอ่ะ เฮ้ยจะเก็บไฟอยู่ครับท่านผู้ชม เฮ้ย โอเคครับวันนี้แค่นี้นะผมวันนี้แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครมีสูตรผลพระเด็ดๆก็บอกมากันด้วยนะครับผลเงาถามว่าเอ๊ะผลเงาหายไปไหนก็คือ อันนี้ผลมืดนะ พี่ง่ายครับผมทิ้งให้คนอื่นนะเพราะมันมีคนมาขอผลผมครับ ผมทำไมถามว่าผมไม่กินก็คือ เห็นผลที่มันเป็นเหลืองตรงนี้นะครับ ที่มันเด้งได้เนี่ย skill เนี่ยเห็นไหมครับ ผมมันฟาร์มดีฟาร์มเด็ดนะ ก็เลยใช้ผลนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าถึงโลก3ผมจะใช้เป็น PVP นะครับผม โอเค วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครมีสูตรผลพระเด็ดๆเนี่ยก็บอกมากันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ